สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง The Dog ครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยว่าจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่ก็ต้องบอกว่าคราวนี้ก็มีเยอะกันเลย ก็มาเริ่มกันที่ร่างฟอร์มใหม่ของจีน หนึ่งใน supporter จากคาเมเดอร์กีสที่ในคราวนี้ก็จะใช้ชื่อว่าคาเมเดอร์จีนเกเซอร์รูปร่างก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าเป็นการนำเอาคาเมเดอร์แกลหรือคาเมเดอร์เกเซอร์มาทำการเปลี่ยนสีให้กลายเป็นธีมสีของคาเมเดอร์จีน ส่วนหัวก็มีแผ่นการ์ดที่เป็นเอกลักษณ์ของคาเมเดอร์จีนกันด้วย ในส่วนของเข็มขัดแม้ตามข่าวลือจะบอกกันว่าจะเป็นการย้อมมาจากวิชั่นไดรเวอร์แต่เอาจริงๆแล้วผมก็คิดว่าน่าจะใช้ไส้ในของซิลเลียนไดรเวอร์กันซะมากกว่า เพราะดูจากลวดลายก็ไม่น่าจะใช้ แอล อี ดี กันนะครับคาเมเดอร์จีนเกเซอร์ก็จะปรากฏตัวในคาเมเดอร์ Outsiders ตอนที่ เจ็ด Outsiders และ Desert Royal ซึ่งตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์ Kamen Rider Outsiders กันก็ว่าได้ ซึ่งนอกจาก Kamen Rider จีนเกเซอร์แล้วเหล่า Outsiders ก็จะมารวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับ Kamen Rider เซนและ Kamen Rider Evo X กันด้วย ซึ่งก็ได้แก่ Kamen Rider จูกะ Kamen Rider กาเรน คิงฟอร์ม Kamen Rider Zero Three Kamen Rider โฮโรบิ Kamen Rider จีนเกเซอร์ Kamen Rider โอจาเซอร์ไวฟ์ Kamen Rider อาร์คเทาเซอร์ Kamen Rider เดซัส Kamen Rider เบรน Kamen Rider เซโรนอส Kamen Rider เกนมุ ไฮเปอร์ฟูเมสึเกมเมอร์ และอีกคนที่ไม่ใช่คาเมเดอร์กับอาร์คออฟเฟน็อก Kamen Rider Outsiders ตอนที่ เจ็ด ก็มีกำหนดการสตรีมมิ่งผ่านทางแอป ที ที เอฟ ซี ในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคมนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะจบกันจริงๆเลยหรือเปล่า หรือจะเป็นแค่การจบซีรีส์เพื่อเริ่มต้นซีรีส์ใหม่กันก็ได้ ถัดมากับเรื่องที่พูดกันเล่นๆ แต่มาจริงกันซะงั้นกับร่างใหม่ของคาเมเดอร์วาวราดจาก วี ซี Next Kamen Rider Gotchard Graduations ที่จะใช้ชื่อว่า Kamen Rider Valvarad จี ที ในส่วนของผู้แปลงร่างก็ยังคงเป็นสปาน่าเหมือนเดิม ร่างนี้ก็บอกกันว่าเป็นการ custom up ของคาเมเดอร์วาวราดที่แขนของเขาก็จะมีรถไฟที่ด้านหน้าก็จะติดตั้งใบมีดที่เหมือนกับกันชนกันอยู่ การ์ดที่ใช้ในการแปลงร่างและก็เป็นสองใบที่ถูกปิดกันเอาไว้ตั้งแต่แรก นั่นก็คือไดโอนิ จี ที และกิแกนไลเนอร์ จี ที ตัวกิแกนไลเนอร์อาจจะดูไม่ค่อยมีอะไร เพราะเปลี่ยนเป็นสีเงินเหมือนกับวาวราดคุโรงาเนะ แต่ที่น่าสนใจก็คือไดโอนิที่ถ้าเราสังเกตกันดีๆ ก็จะเห็นว่าไดโอนิกำลังนั่งรถมักวิวกันอยู่สำหรับเสียงในการแปลงร่างของคาเมเดอร์วาวรา จี ที ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ยินกันแล้วนะครับ เพราะถูกแฮ็กออกมาเป็นคู่แรกๆกันเลย แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าใน วี ซี Next ตอนนี้จะแปลงร่างโดยการใช้วาวราดไดรเวอร์อันเดิม หรือจะเปลี่ยนเป็นวาวราดไดรเวอร์คุโรงาเนะกันไปเลยหรือเปล่า และนอกจาก Kamen Rider Valvarad จี ที ก็ยังได้มีการเปิดเผยศัตรูหลักจาก วี ซี Next ตอนนี้กันด้วย นั่นก็คืออุโรโบรอส ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของการแปรธาตุ ชื่อของเขาสื่อถึงการรวมกันของสิ่งที่ขัดแย้งกัน เช่น การทำลายและการกำเนิดใหม่ ร่างของเขามีมือจำนวนนับไม่ถ้วน ชวนให้นึกถึงเหล่าราชาแห่งความมืดในทีวีซีรีส์ ส่วนหัวเป็นรูปทรงมังกร และดวงตาที่หน้าอก ให้ความรู้สึกที่ดูน่าสยองขวัญ อุโรโบรอส จะให้เสียงพากย์โดยคุณซึงิตะโทโมคาสึผู้เคยให้เสียงของเคมี่ เทนฟอร์เทรส และคาเมเดอร์กิงกะจากคาเมเดอร์จีโอ วี ซี Next Kamen Rider Gotchard Graduations ก็จะเข้าฉายแบบจำกัดโรงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า มาในส่วนของข่าวลือจากคาเมเดอร์กาบุกันบ้าง กับภาพสเกจของเข็มขัดของคาเมเดอร์บิทเทอร์กาบุ ภาพสเกจของร่างอัปเกรดคาเมเดอร์กาบุบริษัทฟอร์ม ซึ่งบอกกันว่าส่วนที่เราเห็นเป็นหนามๆจริงๆแล้วก็คือโคนของไอศครีม และรูปทรงคร่าวๆของบริษัทซอเบตโกจิโซ ภาพสเก็ตแบบเต็มตัวของคาเมเดอร์รามไรเดอร์คนที่สามของเรื่องนี้ ในส่วนของเซนไตกับ Number One เซนไตโกจูเจอร์ก็เริ่มมีภาพออกมากันแล้วนะครับ ซึ่งในคราวนี้ก็เป็นภาพของนักรบสีแดงของขบวนการนี้ ที่จะมีต้นแบบมาจากหมาป่า และก็ยังมีข่าวของนักรบคนที่หกที่บอกกันว่าจะมีต้นแบบคือหมี ซึ่งเขาจะมีสีทองและเงิน ส่วนไอเทมที่ใช้ในการแปลงร่าง และก็จะเป็นหุ่นประจำตัวด้วย ก็จะมีลักษณะเป็นสนับมือ และนอกจากนี้ก็ยังมีการบอกกันด้วยว่า visual แรกของโกจูเจอร์จะชวนให้ดูน่าประหลาดใจกว่าเซนไตที่ผ่านๆมา ใน visual นี้ก็จะมีเหล่าเซนไตรุ่นพี่อย่างไทแรนโนเรนเจอร์กันด้วย ส่วนหมาป่าสีแดงก็จะมารับเชิญในบูนบูมเจอร์ช่วงเดือนมกราคม ถัดมากับร่างฟอร์มพิเศษจากหนังโรงของคาเมเดอร์ดับเบิลยอดนักสืบแห่งฟูโตะภาพสลักแห่งมาร์คไรเดอร์สเกลกับคาเมเดอร์ดับเบิลไซโคลนสเกลซึ่งร่างนี้ก็เป็นร่างในอุดมคติที่ชราววางแผนเอาไว้ว่าโซคิจิจะใช้ดับเบิลไดรเวอร์คู่กับฟิลิปนะครับ ในทีวีซีรีส์เราจะไม่ได้เห็นภาพ แต่ในหนังโรงคราวนี้ก็ทำออกมาเป็นภาพเต็มๆกันเลย ซึ่งนอกจากปล่อยภาพออกมาแล้ว ก็ยังปล่อยต้นแบบของ เอส เอช Figuarts Kamen Rider Double Cyclone Skull ออกมากันด้วย ซึ่งตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับแผ่นหนังกันนะครับสำหรับเรื่องถัดมา ผมว่าหลายๆคนก็คงน่าจะเอะใจกันว่าทำไมปีนี้ถึงไม่มีข้อมูลข่าวสารของหนังโรงฤดูหนาวคาเมเดอร์กอชาดและคาเมเดอร์กาบุกันเลย ซึ่งจากการดูข้อมูลต่างๆ และระยะเวลาก็คงต้องพูดกันว่าหนังโรงฤดูหนาวของคาเมเดอร์ในปีนี้ก็น่าจะไม่มีกันแน่ๆ พอผมพูดแบบนี้หลายคนอาจจะกำลังคิดว่า หรือว่ารอเปิดตัวร่างอัปเกรดแรกของคาเมเดอร์กาบุกันก่อนหรือเปล่า ผมก็คงต้องบอกว่าถ้ากะจะใช้ในเดือนธันวาคมรอร่างอัปเกรดมาก่อนที่ตามกำหนดของเล่นก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายนแล้วค่อยปล่อยข้อมูลก็คงจะดูช้ากันไปแล้วนะครับเพราะการฉายลงที่ญี่ปุ่นเป็นการฉายแบบทั่วประเทศจำเป็นต้องมีการประชาสัมพันธ์มีการขายตั๋วล่วงหน้าและการโปรโมทร่วมกับห้างร้านต่างๆกันอีกแล้วเราก็มาลองดูกันนะครับว่าในปีที่ผ่านๆมาหนังโรงฤดูหนาวของคาเมเดอร์ปล่อย teaser ตัวแรกออกมาในช่วงไหนกันบ้างก็ชาและกีสวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคมกีสและรีไวส์ ยี่สิบสอง กรกฎาคมอันนี้แทบจะวันเดียวกับหนังโรงฤดูร้อนกันเลย Kamen Rider Beyond Generations วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม Kamen Rider Zero One Real Time วันที่ สามสิบ สิงหาคมนี่ก็ยังไม่นับว่าก่อนจะมี teaser ก็จะต้องมี visual เรียกน้ำย่อยกันออกมาก่อนแต่ในคราวนี้คือไม่มีอะไรปล่อยออกมากันเลยและตอนนี้ก็เข้าสู่กลางเดือนของเดือนพฤศจิกายนกันแล้วด้วยและยิ่งไปกว่านั้นก็ยังได้มีรายงานผลประกอบการของโตเอะซึ่งจะมีบอกแผนงานต่างๆที่น่าสนใจก็คือในรายงานนี้มีชื่อของภาพยนตร์ยาวไปจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้าแต่กลับไม่มีหนังโรงฤดูหนาวของคาเมเดอร์อยู่ใน list กันเลยก็คงพอพูดกันได้ว่าไม่น่าจะมีกันแน่ๆแล้วส่วนสาเหตุก็ต้องบอกว่าในช่วงกลางปีที่ผ่านมาทางโตเอะได้ทำการลดจำนวนการผลิตและการจัดจำหน่ายภาพยนตร์เหลือเพียง สิบสองถึงสิบสาม เรื่องต่อปีจาก ยี่สิบถึงสามสิบ เรื่องซึ่งก็นับว่าลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้าวิกฤตเรื่องไวรัสซึ่งโตเอะจะเน้นไปที่ภาพยนตร์ที่มีแนวโน้มที่จะได้รับความนิยมกันมากกว่าและก็เป็นการลดภาระของทีมสร้างหนังกันด้วยตอนนี้อุตสาหกรรมภาพยนตร์กำลังเจอกับปัญหาเช่นการทำงานเกินเวลาการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานก็เพื่อทำให้ผลงานออกมามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งถ้าอ้างอิงจากไทม์ไลน์ที่ผ่านๆมาหนังโรงฤดูหนาวก็มักจะถ่ายทำในช่วงเดือนตุลาใช้เดือนธันวาดูแล้วก็เป็นอะไรที่กระชั้นคนทำงานอยู่เหมือนกันตอนนี้คนญี่ปุ่นก็ต่างคาดเดากันว่าโตเอะอาจจะลดโควต้าของหนังโทคุซัตสึทั้งไรเดอร์และเซนไตเหลือเพียงแค่หนังโรงฤดูร้อนกันเท่านั้นหรือก็คือกลับไปเป็นช่วงแรกๆของเฮเซไรเดอร์ที่จะมีหนังโรงแค่ตัวเดียวและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาร่างใหม่ของจีนคาเมเดอร์จีนเกเซอร์ออกมาดูเท่ถูกใจกันไหมและร่างใหม่ของวาวาราดเป็นตามคาดกันหรือเปล่าและถ้าปีนี้ไม่มีหนังโรงฤดูหนาวจะโอเคกันไหมก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ